ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีทุกคนกันก่อนนะครับ อยู่กับพี่โป้ง Ez Chem นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่พี่โป้งนี่ชอบมากๆเลย นั่นก็คือ น้ำอัดลมนั่นเองฮะ คราวนี้ทุกคนคงเคยมีความรู้สึกเหล่านี้กันใช่ไหม แล้วก็เคยอาจจะสงสัยแหละนะฮะว่าเฮ้ยทำไมเวลาเราเหนื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้เราได้ดื่มน้ำอัดลมเย็นๆสักแก้วหนึ่งนะครับ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยสดชื่นอะมีเรี่ยวมีแรงอะ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่ พอดื่มไปมากๆเข้าแล้วเนี่ยแทบจะไม่อยากกินข้าวเลยใช่ไหมเออก็คือมีความรู้สึกที่อิ่มนั่นเอง หรือแม้กระทั่งนะครับที่บางคนเนี่ยฮะดื่มน้ำอัดลมจนเรียกได้ว่า ติดน้ำอัดลมไปแล้วอ่ะ แล้วทำไมนะครับเวลาเราเปิดน้ำอัดลมหรือเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเนี่ยฮะพอกลับเอากลับมาดื่มอีกทีนึงเนี่ยนะครับมันไม่ได้อร่อยเหมือนกับตอนแรกที่เราดื่มเลย ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะคุยกันในสาเหตุต่างๆนานาและพี่โป้งจะอธิบายโดยใช้หลักการทางเคมีทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเราลองมาฟังกันเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าใจสาเหตุต่างๆนานาเนี่ยนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยในองค์ประกอบของน้ำอัดลมเนี่ยนะฮะมันมีอะไรบ้างครับและคราวนี้เราไปเจอในส่วนประกอบแรกกันเลยนั่นก็คือ น้ำครับ น้ำเนี่ยนะครับถือว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานเลยก็ว่าได้นะครับของเจ้าตัวน้ำอัดลมเกือบทุกอันนะฮะและแน่นอนครับมันก็ถือว่าเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นได้เลยนะครับทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นน่ะเหรอเพราะว่าฮะร่างกายของเราเนี่ยนะมันมีองค์ประกอบของน้ำถึง
Okay.
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะดังนั้นการที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบนะครับนะก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ปรับสมดุลในร่างกายของเรานั่นเองนะครับก็คือเช่นละกันเนาะสมมติว่าเราร้อนๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอ้ยร่างกายของเราเนี่ยอุณหภูมิเริ่มสูงนะครับอันการที่เราได้รับน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอุณหภูมิเริ่มลดต่ำลงเพราะว่าน้ำเนี่ยนะมีค่าความจุความร้อนค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยเป็นตัวช่วยที่ดีเลยล่ะนะครับที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกเย็นขึ้นมา และที่สำคัญนะครับนะถ้าเกิดสมมติว่าในเครื่องดื่มของเราแต่ละอันเนี่ยนะมีสารอาหารต่างๆนานาที่ต้องการทำให้เซลล์เนี่ยซึมซับเข้าไปได้นะไอ้ตัวน้ำนี่แหละก็เป็นตัวละลายพวกสารอาหารเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุหรือว่าวิตามินนะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยฮะรับสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่คำถามมันก็เกิดขึ้นนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดน้ำมัน overpower ขนาดนั้นนะนะทำไมเรายังไม่ได้รับความสดชื่นเท่ากับการดื่มน้ำอัดลมเลยล่ะ แล้วก็เนื่องจากว่านะครับน้ำอัดลมเนี่ยนะมันไม่ได้มีแค่น้ำแค่อย่างเดียวไงนะครับที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นได้นะครับมันยังคงมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายเลยนะซึ่งหนึ่งในนั้นหรือว่าเป็นตัวที่เรากำลังจะพูดต่อไปเป็นส่วนผสมอันดับที่สองเนี่ยนั่นก็คือ
Okay.
คาเฟอีนนั่นเองฮะ ไอตัวคาเฟอีนเนี่ยนะโอ้ หลายคนเนี่ยคงจะรู้จักนะครับแน่นอนว่ามันมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางของเรานี่เองนะฮะทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะฮะมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากอาการง่วงได้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคาเฟอีนอยู่รอบตัวเราเลยนะอืมไม่ว่าจะเป็นพวกของชากาแฟ เครื่องดื่มน้ำอัดลมนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มชูกำลังนั่นเอง ประโยชน์ของเจ้าตัวคาเฟอีนเนี่ยโหเยอะแยะมากมายเลยนะตามนี้เลยนะ และแน่นอนนะครับนะว่าการที่เจ้าตัวคาเฟอีนของเราเนี่ยมันมีผลต่อระบบประสาทของเราหรือว่าสมองนี่เองนะฮะย่อมมีผลที่ทำให้เราเนี่ยนะฮะติดน้ำอัดลมขึ้นมานั่นเองนะครับแน่นอนว่ามันก็เป็นหนึ่งในสารเสพติดนั่นแหละนะครับและแน่นอนนะครับการที่เจ้าตัวสารตรงนี้เนี่ยนะฮะมีผลต่อสมองเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกติดสารเหล่านี้ก็ได้นะครับดังนั้นปัญหาที่บอกว่าเฮ้ยเราติดน้ำอัดลมหรือเปล่านี่จริงๆแล้วไม่นะครับเราอยู่ในการที่เรียกว่าเราติดคาเฟอีนนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราเนี่ยนะรู้สึกอยากดื่มน้ำอัดลมขึ้นมานะครับลองไปดื่มกาแฟแทนก็ได้ฮะแน่นอนว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันก็จะบรรเทาได้เหมือนกันนั่นเอง และสิ่งสุดท้ายนะครับที่ทำให้เรานะรู้สึกว่าเราสดชื่นหรือว่าได้รับพลังงานขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเจ้าตัวของน้ำตาลนั่นเอง น้ำตาลที่อยู่ในน้ำอัดลมนะครับจะเป็นน้ำตาลประเภทซูโครสนี่เองนะฮะซึ่งน้ำตาลซูโครสเป็นยังไงกันเหรอก็ น้ำตาลทรายนั่นแหละนะครับซึ่งสามารถที่จะให้ทั้งพลังงานแล้วก็ความหวานได้นั่นเอง และแน่นอนนะครับนะเนื่องจากว่าไอ้ตัวน้ำตาลของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสารอาหารชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนะฮะก็มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราดื่มน้ำอัดลมเข้าไปเยอะๆแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกอิ่มแล้วก็ไม่อยากทานอาหารอื่นๆเลยก็ได้นั่นเองนะฮะคราวนี้เรามาพูดถึงประเด็นที่ว่านะครับถ้าเกิดเรารู้สึกอิ่มแบบนี้แล้วเนี่ยนะเราเนี่ยสามารถดื่มน้ำอัดลมเนี่ยนะฮะแทน ทานข้าวเลยได้ไหม คำตอบคือได้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยถามว่ามันโอเคไหมมันก็ไม่โอเคนะแต่ถ้าเกิดเรามาพูดถึงในเรื่องของพลังงานแล้วกันนะครับอ่าเรามาพูดถึงสิ่งที่เราต้องการในแต่ละวันแล้วกันนะเนาะอ่ะคือคนเราเนี่ยนะในหนึ่งวันนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผู้ชายแล้วกันเนาะผู้ชายเนี่ยต้องการอยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย กิโลแคลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลแคล เอาผู้ชายก่อนละกัน ถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยครับเราแบ่งเป็นมื้อสมมุติว่าเราทานข้าวสามมื้อใช่ไหมฮะ หนึ่งมื้อเนี่ยก็ต้องการประมาณ หกร้อย กิโลแคลนั่นเอง คราวนี้เนี่ยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาพูดถึงสิ่งที่พี่โป้งชอบกันหน่อยละกันนะครับ ยกตัวอย่างเนาะ ในน้ำอัดลมที่พี่โป้งชอบมากที่สุดนั่นก็คือโค้กนั่นเอง ไอตัวโค้กเนี่ยนะฮะนะในหนึ่งขวดเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเป็นขวดสองลิตรแล้วกันเนาะ ขวดสองลิตรเนี่ยมีน้ำตาลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม โอ้พูดแล้วก็ใจเต้นตุบๆนะฮะ ไอหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ยนะครับ อยู่ในอาหารสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตถูกต้องไหม ดังนั้นเนี่ยหนึ่งกรัมเนี่ยก็คือสี่กิโลแคลนะนะ คูณหนึ่งร้อยห้าสิบไปเป็นหกร้อยพอดีพอดีเลย ดังนั้นนะครับเราดื่มโค้กหนึ่งขวดก็เท่ากับข้าวหนึ่งมื้อนั่นเอง แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ได้โอเคต่อสิ่งนี้เลยนะ เพราะว่าอะไรครับโห ร่างกายนี่รับน้ำตาลแบบเต็มข้อเลยนะ นั้นรู้ไหมว่าการที่น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันมากจนเกินไปนะครับ ก็ส่งผลทำให้ไอ้ตัวอินซูลินของเราเนี่ยมันทำงานหนักจนเกินไป เฮ้ย ถ้าเกิดมันทำงานหนักจนเกินไปเนี่ยครับ มันจะเอาไอ้ตัวน้ำตาลส่วนที่เหลือของเราเนี่ยนะ ไปอยู่ในรูปของไกลโคเจนครับ หรือไอ้ตัวของไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังอ่ะ นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนนั่นเอง คราวนี้ก็ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า อืม แล้วโค้กที่ไม่มีน้ำตาลอ่ะ โอเคครับ มันแก้ปัญหาในเรื่องของความอ้วนได้นะ แต่มันถือว่าเป็นปัญหาระยะยาวอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะอธิบายนี่ก็ โอ้ แอบเยอะนิดหนึ่งนะ เอาเป็นว่าให้รู้ว่ามันเป็นปัญหาระยะยาวต่อสุขภาพนะ ซึ่งอาจจะทำให้เป็นมะเร็งได้เลยนะ และนี่ยังไม่รวมถึงนะครับ การที่เราเนี่ยนะครับ บริโภคไอ้ตัวคาเฟอีนเนี่ยมากจนเกินไปนะ ก็คือว่าถ้าเกิดเราพูดถึงอาการใช่ไหม ไอ้ตัวอาการที่เกิดจากน้ำตาลเนี่ยโอ้โห กว่าเราจะรู้สึกตัวว่าเราอ้วนเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นไปหลายโลแล้วใช่ไหมฮะ อาการนั้นอาจจะสังเกตได้ยากครับ แต่การที่เรารับคาเฟอีนเข้าไปเยอะๆเนี่ย อันนี้คือสังเกตได้ไวมากนะ ก็คือเราจะเริ่มฮะรู้สึกว่าเฮ้ยเรานอนไม่หลับ เราเริ่มมีอาการเมื่อยล้านะฮะ เริ่มแบบไม่มีชีวิตชีวานะครับ เป็นซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือแม้กระทั่งอาการที่ติดคาเฟอีนนะครับ พอเราเริ่มรู้สึกตัวและอยากจะหยุดเนี่ย อาจจะทำให้รู้สึกว่าปวดหัว คลื่นไส้แล้วก็หลับยากใจสั่น โอ้โห มาเต็มเลยนะ ดังนั้นนะครับนะสาวกน้ำอัดลมนะครับ รวมถึงพี่โป้งด้วยนะ ก็พยายามกินให้มันพอดิบพอดีละกัน คราวนี้เรามาดูองค์ประกอบต่อมานะครับ
Okay.
ซึ่งก็คือส่วนประกอบของตัวที่สี่ นั่นก็คือกรดคาร์บอนิกนั่นเอง เจ้าตัวกรดคาร์บอนิกหรือว่าไบคาร์บอเนตเนี่ยนะ อันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นซ่านะครับ ซึ่งก็ก็ก็ถือว่าฟินมากๆเลยแล้วกันเนาะ ดังนั้นนะครับนะถ้าเกิดเราสังเกตกันนิดหนึ่งแล้วกันเนาะน้ำอัดลมเนี่ยนะครับมันก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวหน่อยๆนะครับแล้วก็ทุกๆอันเลยนะจะมีรสชาติที่ไปในทิศทางเดียวกันกับที่มันเปรี้ยวนั่นเอง คราวนี้บางคนก็อาจจะเคยได้ยินมาว่าเฮ้ย ที่มันซ่าเนี่ยมันมันเกิดจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ใช่เหรอ เอาจริงๆนะครับมันก็ใช่นะฮะว่าที่คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับมันทำให้เกิดอาการซ่าขึ้นมานะแต่ว่าจริงๆแล้วแล้วก็นะฮะถ้าเกิดทุกคนดูตามสมการนี้เลยนะเราจะเห็นได้ว่านะครับเจ้าตัวของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะมันเวลาไปรวมกับน้ำแล้วเนี่ยนะฮะมันจะเกิดเป็นเจ้าตัวของกรดคาร์บอนิกขึ้นมานี่เองนะฮะ ซึ่งเราอาจจะเรียกไอ้ตัวกรดคาร์บอนิกตัวนี้ได้เลยนะครับว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำก็ว่าได้คราวนี้เราก็จะมาไขปัญหาที่ได้กล่าวเอาไว้ว่านะครับทำไมเนี่ยเวลาเราเปิดขวดน้ำอัดลมออกมาแล้วนะครับเอาไปเก็บไว้แล้วเอามาดื่มใหม่เนี่ยมันไม่ได้อร่อยเหมือนกับตอนแรกๆที่เราเปิดขวดออกมานะก็เนื่องจากว่าครับเจ้าตัวของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็เจ้าตัวของน้ำเนี่ยสามารถแยกออกจากกันเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนั่นก็คือกรดคาร์บอนิกของเราเนี่ยนะฮะสามารถสลายตัวออกมาได้ง่ายนั่นเองดังนั้นนะครับการที่เราอยากให้เจ้าตัวกรดคาร์บอนิกตัวนี้หรือว่าความซ่าของเราเนี่ยมันคงอยู่ไว้นานๆนะครับเราจำเป็นต้องเก็บเอาไว้ในที่ที่มันเย็นๆนะหรือที่ที่ต้องมีความดันเยอะๆซึ่งก็ถือว่าเป็นที่มาของคำว่าน้ำอัดลมนั่นเองฮะซึ่งแน่นอนครับว่าการที่อุณหภูมิสูงนะครับแล้วก็ความดันที่หายไปนะครับหรือความดันที่ลดลงเนี่ยทำให้ตัวกรดคาร์บอนิกของเราเนี่ยแยกตัวออกครับกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำงั้นการที่เราปล่อยเอาไว้ข้ามคืนนะครับแน่นอนว่าความดันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกหรือว่าอุณหภูมิของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่ำพอที่จะทำให้มันคงอยู่ในรูปนั้นได้นะฮะดังนั้นถ้าเกิดเรามาดื่มอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเหลือแค่น้ำตาล และก็น้ำเท่านั้นเอง และอย่างสุดท้ายนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันในอันนี้คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับนั่นก็คือสารกันบูดนี่เอง ซึ่งไอสารกันบูดตรงนี้นะครับก็คือกรดซีตริกนี่เองนะฮะซึ่งกรดซีตริกนี่นะครับมันก็คือกรดที่อยู่ในมะนาวนะ แน่นอนว่าความเป็นกรดของมันเนี่ยค่อนข้างที่สูงนะครับดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราดื่มไปโดยที่เอ่อ อาจจะท้องว่างๆใช่ไหมอ่าดื่มตอนท้องว่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกระคายเคืองบริเวณทางเดินอาหารได้นะฮะดังนั้นก็พึงระวังเอาไว้หน่อยละกันเนาะและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับที่พี่โป้งเนี่ยไปสรรหามานะครับหรือว่ารวบรวมความรู้ต่างๆมานะครับเพื่อที่จะมาอธิบายเหตุการณ์ต่างๆให้พวกเราได้ เข้าใจกันนี่เองนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนะถ้าเกิดเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน และก็รู้สึกว่าสนุกเนี่ยนะฮะยังไงก็แล้วแต่นะครับนะต้องขอร้องให้ทุกคนเนี่ยนะครับนะกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับพี่โป้งด้วยนะครับสำหรับพี่โป้ง Ez Chem วันนี้ก็ขอบคุณครับ